สวัสดีครับ โอ้
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในรถกันอีกแล้วนะฮะ ก็กำลังจะไปกินกาแฟเช้ากันอีกแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นกิจวัตรประจำวันที่พี่นุกับพี่หญิงนะครับ วันนี้มีภูผามาด้วย ไปกินกาแฟกับพี่ๆน้องๆถ้าว่างกันนะฮะ วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆแก๊งเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าพิเศษคือวันนี้มีน้องทอมอิสลา หรือว่าน้องทอมหน้ากากทุเรียนไปด้วย มันเพิ่งกลับจากอังกฤษมาวันนี้ว่างพอดีน่าจะเซียนอยากขับรถซิ่งบ้าง ทอมก็มี เอส สิบสาม เดิมๆ original ก็ไม่เดิมนะ มีช่วงล่างมีล้อที่ทำเหมือนในแบบแคตตาล็อกเลย อยู่ด้วย แล้ววันนี้มันอยากขับนะและที่สำคัญก็มีชวนน้องบิว อู่ด็อกเตอร์มินิมาด้วย เพิ่งซื้อ เอ สิบสี่ สีน้ำเงินมา แต่เมื่อกี้มันส่งรูปมาว่าอยู่บนสะพานแถวๆที่แยกแคราย รถตายน่าจะคลัตช์เสีย หรืออะไรสักอย่างเข้าเกียร์ไม่ได้ นั่นแหละครับ เรียกรถสไลด์แล้วก็ไม่ได้เห็นรถบิวเสียดายมาก แล้วก็น้องจอม เอ สิบสี่ ขาประจำสีขาวมาอีกแล้วนะครับผม แล้วก็วันนี้เห็นมีนิสสันเราก็เลยขับ สองร้อย เอส เอ็กซ์ ของเรามาด้วยนะครับ คันนี้ขายด้วยนะครับ พอดีเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานนะครับ สวยๆเลยเป็นแบบ Original Look นะครับ ใครชอบก็ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ restore มาแล้วในระดับหนึ่งเจ๋งมาก เนียนกริบ เดี๋ยวเราไปกันที่ร้านนานา Coffee Roaster สาขานิสทรีก็คือตรงเลียบด่วนรามอินทรานะครับ แจ่มมาก วันนี้มี ดี ซี ทู ของน้องโบ๊ทคิดว่าน้องโบ๊ทมาสีแดง คลิปที่แล้วที่ไปกินอาทิตย์ก่อนนะถ้าใครได้ดูจะเห็นว่ามี ดี ซี ทู คันหนึ่งห้องเครื่องสวยๆเลย เค ยี่สิบ เค ยี่สิบ เค ยี่สิบ โอ้ย ลิ้นพันกันนะไปเจอกันที่ร้านกาแฟครับ
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away.
ร้านนานา Coffee Roaster โอ้สวยมากเจ๋ง ตรงนี้ก็อยู่เลียบด่วนรามอินทราตรงโครงการนิสสาม จริงๆเนี่ยลานจอดรถพี่หญิงก็จอดได้เป็นสิบคันนะ แล้วก็บางคนไม่รู้ว่านอกจากลานข้างหน้าจริงๆเนี่ยข้างหลังเนี่ยเลยเลยเลยโครงการนี้ไปจะมีซอยเลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วก็เนี่ยมีลานจอดรถด้านหลังร่มรื่นเลยสวยมาก วันนี้ก็มากันเยอะครับ ประมาณสิบกว่าคนเหมือนเดิม พาเฮียมาด้วยอ่ะเฮียไปวิ่งเล่นไป นี่วันนี้เรานัดไอ้ทอมครับ มันบอกว่ามันจะตื่นเช้ามันกลับจากอังกฤษ
ทอมทอมดำดี
ทอมอิสลา ทอมหน้ากากทุเรียน มันจะขับ เอ สิบสาม มา เก้าโมงสิบห้าโทรหามันก็ไม่รับไลน์มันก็ไม่อ่านไม่ตอบ
เออ
มันหลอกให้เราขับ สองร้อย เอส เอ็กซ์ มาเพื่อเข้าแก๊งนิสสันวันนี้โคตรเฮี้ยมึงเฮี้ยมาก ทอมอิสลา ถ้ามึงดูเทปนี้อยู่มึงเฮี้ยมาก
ทอมอิสลา
มึงหลอกกู ครับวันนี้มี ดี ซี ทู คันนี้ Mugen เต็มลำสวยอะเนี่ย
โอ้สองคันเลยเหรอวันเนี้ย
เดี๋ยวต้องขอขอดูหน่อยใช่คันนี้ของน้องโบ๊ทที่บอกว่าอยากถ่าย
เออ
เอสวยมาก นี่คันนี้นี่ดูล้อ Mugen ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันตอนนี้มูลค่าหลักแสนนะครับไม่รู้ว่าหนึ่งแสนหรือสองแสนหรือสามแสนแล้วอยู่ที่สเปคด้วย
ล้อทั้งเซ็ตอะ
ใช่หายากมาก รถของพี่หนึ่งอัลตร้าสวยนะ ทะเบียนก็สวยเก้าแปดเจ็ดฉก แต่ขับแล้วไม่ฉกนะครับ ดี ซี ทู นะ สองคันนี้เขาเป็นหัวแถวเลย ของ ดี ซี ทู สวยนะเนียนเนี่ยขับแบบโอ้โห คนละ feeling คันนี้ดูแบบ
ดูเรียบง่ายเนอะ
Mugen เรียบๆคันนี้ก็ดูแบบแนว custom แบบเมกาโหดๆนี่วันนี้นิสสันแก๊งเรานัดกันมาสี่คัน
มาคันเดียว
มีกูขับสองร้อยมาคนเดียวอุตส่าห์มาเป็นหางแถวให้ของพวก เอส สิบสี่ เอส สิบสาม แล้ว แล้วหลอกกูมา เหงาก็สองร้อยของเราก็ถือว่า clean นะครับ Original Look ถ้าดูแล้วชอบนะครับติดต่อพี่นุได้หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท restore มาแล้วคันนี้เนียนกริป นี่ คันนี้ครับเป็นแนว touring พ่อบ้านของน้องพลกาลาดยูนี้ก็สวยดี ล้อ บี บี เอส สีทองเนี่ยเป็นสีเป็นล้อแท้ที่ดูเหมือนปลอมมากนะครับ
เฮ้ย
จริงๆมันคือล้อแท้เลย ราคาก็แพงอย่างล้อชุดหนึ่งก็ตอนนี้ก็เจ็ดหมื่นแสนหนึ่งอะไรเงี้ยอยู่ที่สเปคนั่นแหละ เนียนมากเลยนะเดิมๆสวยสีทองอันนี้เหมาะกับการขับมากินกาแฟวันอาทิตย์สำหรับคนอายุประมาณพี่นุมาก นอกจากว่าเป็นรถเก่งเรายังมี biker น้องๆเพื่อนๆของพี่มดสวยนะ
เฮ้ยคนนี้คนดังเนี่ยคนดัง
คันนี้เขาเป็นรถของผู้จัดการน้องนนทนนท์นะถ้าจำไม่ผิดชื่อพี่มดโอ้โห
เฮ้ย ขอลายเซ็นเลยได้ไหม
ขอลายเซ็นพี่มดเหรอ
ขอลายเซ็นนนท์
เฮ้ยอย่านี่คันนี้ก็คือเป็น อาร์ เอส เอ็กซ์ ใช่ไหมเก้าร้อยจำรุ่นไม่ได้
ไม่ได้ไม่รู้
รู้แต่เก้าร้อยซีซีก็แต่งนะถ้าที่ดูด้วยตาก็ มี เพิ่มเติมมีท่อนี่ท่อซิ่งท่อซิ่ง กระจกซิ่งกระจกมองข้างซิ่งปกติมันต้องอยู่นี้อะไรเงี้ย เป็นยามาฮ่าก็สวยนะ อันนี้ก็ ป้ายทะเบียนซิ่งพร้อมกับไฟท้ายซิ่งไม่ให้ของเดิมแน่นอนแต่มันไม่ติดป้ายครับแจ้งตำรวจจับด้วยนะครับพี่น้อง
หายไปแล้ว
อ่านอกจากว่ามีรถซิ่งเราก็ยังมีรถสไตล์แบบ estate พ่อบ้าน
อ้าวเหรอ
คันนี้เป็น ซี แอล เอ
อ๋อรถ เฟิร์ส
Shooting Brake ใช่ของน้องเฟิร์สนะครับก็เป็นคนดูแลเรื่องยานพาหนะของค่าย Love is Entertainment ด้วยแม่วันนี้วงการศิลปินมาเพียบ
นี่นี่คนดังทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ยกเว้นไอ้ทอมคนเดียวที่ไม่มา
ใช่ดังดังแล้วเล่นตัวเงี้ยแหละเล่นตัว คันนี้สามประตูครับก็จะเป็นแนวแบบว่าแนวเมกาหน่อยก็จัด fitment อะไรเงี้ยเท่าที่ดูนะ
ทำข้างในสีชมพูเหรอ
ใช่ เป็นแนวแบบ stance สวยนะสีขาวรอบนอกภายในนี่
เออ
roll bar พวงมาลัยสีชมพู นี่ เบาะ เอส อาร์ สาม ไม่รู้รุ่นอะไร แยกย่อย เอ้ยดู roll bar อันนี้เขาเรียก X bar
อ๋อคือมันพาดกันเป็น
อ่าเขาเรียก X bar ใช่ถ้า
X
roll bar ก็จะครั้งครึ่งคันหรือว่าเต็มคัน สวย โอ้ จอดคู่กันพอดีลงตัว อันนี้เป็นสาย wagon นะครับ หรือ Estate คันนี้เป็น Legacy บี พี ห้า บี พี ไฟว์ นะครับ รู้สึกจะเป็น เอ็น เอ แต่ว่าย้ายของเทอร์โบเข้ามา สวย ล้อก็เป็นน่าจะเป็น West Sport เป็นล้อ Ford นะครับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ เป็นตัวใหม่แล้ว สวยมาก ลิ้นหน้าเสริมแต่ง อันนี้ไม่ใช่สีเดิมมันนะ
อ่า
สีเดิมคันนี้รู้สึกจะเป็นสีขาว แล้วน้องกลมเจ้าของรถก็ทำสีใหม่ ไม่รู้เบอร์ แต่ว่าทำที่ Royal Garage นะ
เฮ้ย
อู่นี้เจ๋ง มาที่คันนี้ครับ คันนี้คือ Mitsubishi Cedia Wagon ของลุงหนุ่มคนนี้
โอ้โห เอ้ย <laughs> สาย
วันนี้อากาศดีนะ
สาย
แดดไม่ร้อนเท่าไหร่
เออจริง
ก็อย่างนั้นก็คือเป็น Cedia Wagon สีดำ เดิมๆคือสีแดง พี่หนุ่มก็ทำสีที่อู่เราเอง Royal Garage เป็นสีดำ
อ่า
ทูเค เต็มระบบ นี่ยังไม่ขัดนะ โคตรเงา นี่ปกติรุ่นนี้มีน้อยมาก ปกติที่เห็นเยอะกว่าคือ Evolution Wagon
อ่า
แต่ Cedia Wagon มีน้อยที่จะเห็นนะครับ คันนี้สวยมาก ดูด้านข้าง
ชื่ออะไรนะคันเนี้ย
ชื่อที่พี่หนุ่มตั้งใช่ไหมคุมะมง
เออ
คุมะมงมันเป็นตัวการ์ตูนสีดำแดงน้องหมี
อ๋อ
คันนี้ใส่ล้อเอ็นไก
เออแต่สวยนะคันเนี้ย
คนเรียกว่าเอ็นไกแมงมุม จริงๆมันมีชื่อรุ่นภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษเขานะ แต่คนไทยก็เรียกเอ็นไกแมงมุม ก็น่ารักเก๋ๆ เสริมเติมด้วยฝาคาร์บอน Kevlar ลิ้นหน้าคาร์บอน Kevlar ลิ้นหน้า Garage Unique จัดให้พี่หนุ่มครับ สวยๆเลย นี่นี่นี่มีสลูปด้วยนะ จริงๆ ใสๆแบบนี้เป็นกระจกเขาเรียก moonroof
เออ
หลายคนจะเรียกซันรูฟจนติดปากนะอย่างนั้นเป็นแบบของคันเทานั้นก็เป็น
อันนั้นบานใหญ่กว่าปะ
moonroof ใหญ่กว่าครับ มันอันนี้อันนี้อันนี้ข้อดีข้อเสียของมันคือเจ๋ง คือบานตรงกลางเนี่ยที่พี่หนูชี้รู้สึกจะเลื่อน ไปข้างหลังได้ ส่วนบานนี้กระดกขึ้นมาได้อ่าก็จะเป็น
อ๋อ
aerodynamic กระดกขึ้นมาปุ๊บกดลมมันก็จะผ่าน หลังคาขึ้นไป อย่างรถพี่หนุ่มอย่างนี้เบาะภายในเดิม รถพี่หนุ่มนี่เป็นเบาะ Recaro ละ เอส อาร์ สี่ ทรงของ เอส อาร์ สี่ นะ ไม่รู้ว่าอยู่ใน Evolution ตัวไหนหรือเปล่า
อื มอืม
นั่นแหละ Weather Guard ซิ่ง เห็นอย่างนี้ก็แพงนะ หลายตังค์ดูเดิมๆ สวยหายากแชม คันนี้นี่รถป๋าเอดนะครับโคตรสวยเป็น ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ S ล้อ Autostrada นะครับ หรือล้อโมเดนานั่นเอง คันนี้ก็คือเดิมๆ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ แล้วจัดการใส่ถุงลมนะครับ จาก Cop Up Air Sus หรือ Royal Garage นะครับ โคตรเจ๋ง มันก็จะหมอบแบบนี้แต่เวลาวิ่งจริงมันจะไม่ได้หมอบแบบนี้ มันจะมีระยะวิ่งที่สูงขึ้นมานิดนึง คันนี้ป๋าเอซื้อจากพี่นุไป พี่นุเคยมีคันนี้เป็นเดิมๆใส่ล้อ เอ็ม จี ป๋าเอก็เอาไปทำสีใหม่ทำที่ Royal Garage สวยมาก ภายในคันนี้เป็นตัวนอกเบาะฟ้าภายในฟ้าทั้งหมด พวงมาลัยจาก เอ เอ็ม จี แกเปลี่ยนเป็น Nardi อาจจะพอมองเห็นบ้างป่าน่าจะล็อกรถไว้นะครับ นี่ที่สำคัญมีเบาะหลังด้วยนะ ไม่มองไม่เห็นนะเดี๋ยวหาภาพประกอบมาให้ บรรยากาศการกินกาแฟของเราเช้านี้
ปากต้องฝาก
เดินไปดูครับร้านนี้ด้านหลังมีลานจอดด้วยเวลาเรามากินกาแฟกันก็จะเป็นแบบนี้ ต้องมาเช้าๆอย่างนี้ครับก็จะไม่รบกวนคนอื่นมาก
เครื่องเดิมอ่ะคือพันสองแต่หลายคนอ่ะมัน เปลี่ยนเป็น
พี่เอครับคนนี้ที่บอกว่าเมียเยอะที่สุดในประเทศไทย วันนี้พี่เอขับไดฮัตสุอันนี้ไดฮัตสุรุ่นอะไรครับพี่เอ S S สิงคโปร์ S สามเจ็ด
อยู่หน้าอู่ไง
ซื้อมากี่พันครับพี่คันนี้ ถูกกฎหมายไหมครับ อ๋อเจ็ดร้อยนี่เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาท
<laughs> เขาพูดเล่นเขาพูดเล่น นี่แก๊ง Honda มาครับนี่น้องๆในวิงนะฮะกับ Retention เอฟ ดี ทู คันขวามือนี่ขายล้านสามห้านะฮะ ล้านสามห้าสามร้อยแปดแรงม้า จูน อี ยี่สิบ รถน้องเจน้องโม ใครชอบก็ติดต่อสอบถามไปได้ที่เต็นท์ลักออโต้โมทีฟ ว้าว สามร้อยแปดแรงม้ากรองกรุ๊ปเอ็ม สวยเดิมคลีน สองคันนี้เป็น เอฟ ดี ทู Type R ทั้งคู่ ที่ต่างกันจะเป็นภายในที่พี่นุ๊กเคยบอกอันนี้คันนี้ภายในดำแดง ส่วนคันโน้นคือภายในดำนี่แต่คันนี้เขาเปลี่ยนเบาะซิ่งมา เราก็มาดูรถโม้รถคุยกันสนุกสนานทั่วไปครับ สามเจ็ดศูนย์ของ น้องตูนขับมา สำหรับ สามเจ็ดศูนย์ แซด ก็คือ <coughs> รถในตระกูล Fairlady รุ่นใหม่ที่ออกมานะฮะ สามเจ็ดศูนย์ จะเป็นเครื่องสองลิ้น ขับสนุกมากเวลากดมานี่เสียง ซุ้มเสียงราวซุปเปอร์คาร์ใช้ได้ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าขับ แต่พี่นุ้เคยลองขับมันมีปัญหาเรื่องเข็มวัดความร้อนที่จะดูสูงกว่าอันอื่นแต่จริงๆมันคือปกติบางคนหน่อยก็ขายรถทิ้ง ซึ่งจริงๆมันขับได้และขับดีมาก นี่ครับประจำ เอ สิบสี่ ที่โดนพี่ทอมครับหลอกมาเหมือนกันนี่ เอฟ สามสิบ วันนั้นไม่เห็นใช่ไหมวันนั้นที่มีแซวคลิปที่แล้วคือใส่ฝาครอบล้อก็คือเขาเรียก Aero Disc
อ้าวคันเดียวกันเหรอ
วันนี้ไม่ใส่คันเดียวกันพอไม่ใส่จะเป็นลุคแบบนี้เห็นนะ
อ่า
สวยนะ ขับดีด้วย สามสองศูนย์ ดี มั้งคันนี้ เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบภายในแดง เตี้ยนะเนี่ยขับไม่ง่ายนะก็ต้องคนขับก็ต้องฝีมือเพราะว่าเวลาผ่านเนินอะไรเงี้ยต้องเลื้อยหน่อย ฝากระโปรงสวยนะวันนั้นไม่ได้เจาะเจาะเนี่ย ฝากระโปรงสไตล์ M เลยมั้งไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
เบามาก
นี่มีโหนกถ้าเครื่อง M เครื่องมันจะใหญ่
เออว่ะ
แต่คันนี้เป็นเครื่องเดิม สามสองศูนย์ ดี
จะฝาเอ็ม
ก็คือตกแต่งเน้นหล่อเอาทรงคันนี้หล่อเจ้าของเท่น้องเดีย สวัสดีครับอ่าวันนี้ขอบคุณมากเลยครับสำหรับคลิปสั้นๆที่เรามากินกาแฟกันอีกหนึ่งอาทิตย์นะฮะก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ห้องช่อง nuying ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนมาเจอกันเทปหน้าคลิปหน้าไป